นิยามของแสงถ้าพูดกันโดยทฤษฎีอะครับมันก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่สายตามนุษย์มองเห็นอยู่ในช่วง 300 หรือ 400 ถึง 700 นาโนเมตร โดยปกติมันก็จะแบ่งเป็น 3 ประเภท ก็จะมีแสงธรรมชาติ ซึ่งแสงธรรมชาติเองเนี่ยถูกแบ่งออกมาเป็น 2 ก้อนอีก ก็คือว่าแสงที่เกิดโดยธรรมชาติ เช่นแสงพระอาทิตย์ พระจันทร์นะครับ หรือแสงออโรรา อีกประเภทหนึ่งที่เกิดธรรมชาติก็คือแสงที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลงก์ตอนหรือว่าจะปลาบางชนิดที่สามารถเรืองแสงได้ สุดท้ายก็คือแสงเทียม ก็คือสิ่งที่เราคุ้นชินอยู่ในชีวิตปัจจุบันนี้แหละครับ ก็คือแสงที่เกิดการสร้างขึ้นมาเพื่อให้เกิดการใช้แสงได้หลังจากพระอาทิตย์ตกดิน ในมุมมองของเราเนี่ยแสงเนี่ยคือสิ่งที่สามารถสร้างและให้เกิดการมองเห็น Core Value ของ Osco Light เองก็จะเป็นเรื่องของจริงจัง ลึกซึ้ง และก็เชี่ยวชาญในเรื่องแสง การจัดอารมณ์ การจัด mood and tone หรือการจัดองค์ประกอบให้มันเหมาะสมต่อฟังก์ชันการใช้งานของโปรเจกต์นั้นๆ เราลงไปใน detail มากๆ เข้าไปในเชิงลึกของงานออกแบบที่เรากำลังสร้างแสงที่มีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตสรีรศาสตร์ของมนุษย์เนี่ยมันจะมีผลจากการใช้แสงยังไงบ้าง หรือการเอาแสงเป็นตัวปรับการใช้ชีวิต หรือลดผลกระทบทางสุขภาพที่เกิดกับมนุษย์ เราหวังให้โปรเจกต์นั้นๆเนี่ยครับออกมาสมบูรณ์ 100% แล้วมันสามารถ beyond มากกว่าสิ่งที่เรากำลังตั้งเป้าทำไว้